กินอะไรครับ ตอนนี้ประมาณเก้าโมงกว่าละ ออกมาจากโรงแรมแล้วนะครับ มาที่ร้านนี้ ซึ้งโกปี๊ติ่มซำนะครับ อ่า ลองเข้าไปดูว่าเป็นยังไง นี่ดูบรรยากาศข้างหน้านะ อยู่ติดถนนเลย ผมก็ไม่เคยมาเหมือนกันร้านนี้ อ่า นี่มีติดป้ายเลย ไป ชื่อ ขออนุญาตถ่ายคลิปไปลง YouTube ได้ไหมครับ
ได้
อันนี้ต้องสั่งยังไงอะเดินมาหยิบ
เดี๋ยวจะมี คิว อาร์ code ที่โต๊ะอะค่ะ
อ๋อ อ๋อ โอเค นึกว่าต้องเดินมาหยิบอะไรไม่ใช่
ไม่
อะไรให้แม่มาดูเลยไหมเพราะว่าเขา
ได้ค่ะ
มองมือถือไม่ค่อยเห็น อ่า อ่า อันนี้คือเวลาสั่งเหรอครับ
ค่ะสแกนได้เลย
อ๋อ โอเค นี
โอ้เกี๊ยวโถ
่มาส่งแล้ว
เล็กเอาถ้วยน้ำจิ้มให้ เกี๊ยวโถ
โอ้นี่กุ้งกี่ตัววะเนี่ย เยอะนะเนี่ย ผมยังคิดอยู่เลย เอ๊ะทำไมไม่มาเป็นเข่ง อ๋อ นี่มันเป็นทอด
ใช่ครับก็จะมาเป็นจาน
โอเค ขอบคุณมากเลยครับ อืม อืม ก็ขอบคุณครับ
ลอง
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ อืม อันนี้คือลาวาเนาะ โอเค
อ๋อนี่ลาวา
อืม
เอ็กเอาไปเลยนะไม่ไม่ชอบลาวา
อืม อืมหืม ขอบคุณนะครับ อันนี้หมดหรือยังฮะ
หมดแล้วครับ
อ๋อ ครบแล้วนะ โอเค ขอบคุณนะครับ โอ้โห อืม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 หมดไปละครึ่งหนึ่ง อร่อยเลยนะครับ ซาลาเปาหมูแดงก็อร่อยซาลาเปา ไส้ครีมลาวาก็อร่อย อันนี้อร่อยมาก อร่อย ฮะเก๋าก็อร่อย ขนมจีบกุ้งก็อร่อย อันนี้ กุ้งอบวุ้นเส้นก็อร่อย อันนี้กุ้ง อ่าห่อ เยื่อไผ่ก็อร่อย แล้วก็ไอ้ก๋วยเตี๋ยวหลอดกุ้งกุ้งกรอบก็อร่อย
มีเหรอคะ
ก็อร่อยอยู่เลยอ๋อ
เหลือซาลาเปาหมูสับ
อ๋อ อ๋อเหรอ โอ้ โอเค นึกว่า เอ๊ะ เมื่อกี้ว่าสั่งไป โอเค ได้ยัง ขอบคุณครับ
ขออนุญาตเก็บนะครับ
ครับผม นี่ ลองเรียบร้อย เมื่อกี้สั่งมาประมาณสิบอย่างนะครับ โอ้โห อร่อยทุกอย่างเลย รสชาติดีทุกอย่าง แล้วก็ขนาด ขนาดเนี่ยใหญ่นะ ปริมาณใหญ่ ปริมาณเยอะ แต่ราคาก็ ราคาก็สูง ราคาสูงกว่า แต่เขาเขียนว่าเป็นพรีเมียมติ่มซำอะครับ ลองดูแล้วโอเคเลยนะ วัตถุดิบดี สด ปริมาณเยอะ ใครมาแถวอ่าวนางนะครับ แล้วสนใจก็ มาลองกินได้นะครับ โอ้